สวัสดีจากเมืองโกเบ จังหวัดเฮียวโงะค่ะ ย้ายมาอยู่ที่เมืองนี้เป็นทางการแล้วค่ะ อยู่ด้วยกันยาวๆไปเลยนะคะ เป็นเมืองท่าที่สวยมากๆเลยค่ะ บ้านเมืองสะอาดสะอ้าน อากาศดี แล้วก็ผู้คนไม่ค่อยพลุกพล่านเท่าไหร่ค่ะ และเย็นวันนี้นะคะ เรจะไปหาของอร่อยๆทานแถวนี้นะคะ เป็นสถานีที่อยู่ห่างจากที่พักขึ้นรถไฟมาประมาณ สองสาม สถานีค่ะ แถว Shinkaichi นะคะ เขาบอกว่ามีของอร่อยทานหลายๆอย่าง และก็เป็นเมืองที่น่าสนใจเมืองหนึ่งค่ะ เป็นร้านเครื่องในย่างเล็กๆนะคะ เขาบอกว่าร้านนี้อร่อย และก็เป็นที่ชื่นชอบของนักชิมค่ะ ร้านนี้ค่ะ ไปชิมด้วยกันเลยนะคะ เป็นร้านอิสะกายะเครื่องในย่างนะคะ เป็นร้านยืนดื่มค่ะ อันนี้หน้าตาเมนูของที่ร้านนะคะ แปะตามข้างฝาค่ะ ตอนที่เข้ามาก็มีลูกค้าอยู่กันเต็มเลยค่ะ มาชนแก้วกันค่ะ เป็นแก้วแรกของเมืองโกเบเลยนะคะ ร้านเขาเป็นร้านเล็กๆนะคะ ลูกค้าอยู่เต็มค่ะ ก็เลยได้ที่ยืนดื่มข้างนอกนะคะ สั่งคอหมูต้มมาค่ะ เขาเสิร์ฟมาแบบนี้นะคะ กลิ่นหอมน่าทานค่ะ ตอนนี้หิวมากเลยค่ะ เหน็ดเหนื่อยจากการขนย้ายของย้ายบ้านนะคะ เป็นอะไรที่ใช้พลังงานเยอะมากเลยค่ะ ได้ทานของอร่อยๆ จิบเบียร์เย็นๆ สดชื่น หายเหนื่อยมาบ้างแล้วค่ะ ร้านนี้เป็นร้านเล็กๆนะคะ หน้ากว้างประมาณ สอง เมตรกว่าๆนะคะ เป็นเคาน์เตอร์ค่ะ หน้าเคาน์เตอร์ก็ยืนดื่มได้ประมาณ สี่ห้า คนนะคะ แล้วก็มีโต๊ะวางข้างนอกร้านประมาณ สองสาม โต๊ะนะคะ คิดว่าลูกค้าเข้า สิบ คนก็เต็มเอียดแล้วค่ะ แล้วก็สั่งกระดูกอ่อนย่างมานะคะ เสิร์ฟมาในจานเล็กๆเล็กๆพอเป็นกับแกล้มนะคะ จะให้อิ่มก็คงไม่อิ่มละค่ะ รสชาติถือว่าโอเคอร่อยค่ะ เพื่อนๆเลยสายตาสั้นนะคะ วันนี้นี่เหนื่อยไม่อยากใส่คอนแทคเลนส์ก็เลยพกแว่นมาด้วยค่ะ ยืนดื่มข้างนอกอากาศสดชื่นมาก แล้วก็ไม่ค่อยร้อนนะคะ อากาศกำลังดีค่ะ ผู้คนก็เดินผ่านไปผ่านมาเลยรู้สึกว่าร้านแบบนี้มีเสน่ห์ไปอีกอย่างหนึ่งนะคะ ส่วนตัวเราชอบค่ะ แล้วก็สั่งกระเพาะหมูลวกมานะคะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าเลทานแต่ของอะไรที่เดิมๆ ทานได้เรื่อยๆ แล้วก็ทานบ่อยได้ไม่เบื่อเลยนะคะ แต่ชอบเปลี่ยนบรรยากาศร้านนะคะ ปกติร้านที่ไปก็ส่วนใหญ่ก็เป็นร้านยืนดื่มนะคะ เพราะเป็นอะไรที่มีเสน่ห์นะคะ จริงๆราคาอาหารร้านยืนดื่มนะคะ ก็ไม่ต่างจากบางร้านที่นั่งทานนะคะ แต่ว่าเราชอบบรรยากาศค่ะ แล้วก็สั่งเครื่องในเสียบไม้ย่างมานะ สั่งมาสองอย่างค่ะ อาหารที่สั่งไปก็ค่อนข้างใช้เวลาพอสมควรนะคะ เพราะว่าเป็นวันเสาร์ลูกค้าเต็มนะคะ เต็มหมดทุกโต๊ะแล้วค่ะ แต่ว่าก็มีลูกค้าที่อยากจะเข้ามาต่อคิวนะคะ ก็ยกเลิกไปหลายรายนะคะ แต่ว่าคนทำอาหารคนเสิร์ฟคนเดียวกันค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาในร้านดูเหมือนจะเป็นลูกค้าประจำนะคะ บางท่านก็มาช่วยเสิร์ฟอาหารให้เจ้าของร้านด้วยนะคะ น่ารักนะคะ มิตรภาพในร้านอิสะกายะค่อนข้างอบอุ่น มาดื่มแล้วสบายใจค่ะ คิดว่าคงจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เสร็จร้านนี้เราไปต่ออีกร้านหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวไปด้วยกันเลยค่ะ เดินออกมาจากร้านก็ผ่านสถานีอีกรอบค่ะ เดินไม่ไกลเท่าไหร่นะคะ ประมาณ สามสี่ห้า นาทีค่ะ คุณเขาอยากทานซูชิค่ะ แต่จริงๆแล้วค่อนข้างอิ่มนะคะ วันนี้เพลียๆเลยอิ่มไว แต่ก็ได้ค่ะ ก็พอทานได้อยู่นะคะ ก็เป็นร้านที่ค่อนข้างได้รับความนิยมนะคะ ต้องอร่อยแน่ๆค่ะ ถึงแล้วค่ะ ร้านนี้นะคะ เราเข้าไปในร้านด้วยกันเลยค่ะ อันนี้เมนูที่แปะตามข้างฝาค่ะ มีหลายรายการนะคะ มีเมนูเยอะแยะให้เลือกมากมายค่ะ รู้สึกวันนี้ทานอาหารได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ ก็คงจะเป็นเพราะเหนื่อยสะสมนะคะ ที่ตอนย้ายบ้านค่ะ ตอนนี้ของก็วางระเกะระกะค่ะ แต่ก็ต้องหาทานของอร่อยๆเดี๋ยวก็หายค่ะ สั่งเบียร์มาอีกที่นึงแล้วกันนะคะ แต่จิบนิดเดียวค่ะ เพราะว่ายังเพลียๆนะคะ ก็อยากจะสั่งอะไรหวานๆเลยสั่งโค้กมาดื่มค่ะ แต่อันนี้ที่ชอบนะคะ มีหัวปลาต้มโชยุค่ะ ถ้ามีที่ไหนจะไม่พลาดเมนูนี้เลยค่ะ เวลาทานก็ต้องใช้สมาธินิดนึงนะคะ ค่อยๆเล็มไป แต่จริงๆชอบของแบบนี้นะคะ หัวปลาเอย เครื่องในเอย อะไรประมาณนี้ค่ะ อร่อยค่ะ อีกอันหนึ่งที่ชอบในเมนูร้านนี้นะคะ ชิราโกะค่ะ ก็สั่งมาที่หนึ่งนะคะ เสิร์ฟมาในถ้วยเล็กๆ พอเป็นกับแกล้มค่ะ ชิราโกะก็คือท่ออสุจิปลานะคะ อันนี้ชอบค่ะ เขาราดซอสโพนสึมานะคะ รสชาติคล้ายๆชีสนะคะ เคยลองเอามาทำที่บ้านเลยค่ะ เละตุ้มเป๊ะเลยค่ะ เขามีกรรมวิธีที่ค่อนข้างซับซ้อน แต่ว่าก็ไม่ยากนะคะ ถ้าหัดทำนะคะ อันนี้คุณเขาสั่งซาซิมิชุดเล็กนะคะ ประมาณด้วยสายตานี้คิดว่าทานกันสองคนนะคะ แต่ว่าเลยไม่แตะเลยนะคะ แน่ใจว่าเล็กนะคะ เขาก็ทานของเขาหมดเลยนะคะ ก็คนญี่ปุ่นนะคะ เหมือนคนไทยเราเวลาดื่มอยากทานของแซ่บๆนะคะ แล้วก็สั่งเหล้าขาวมาอีกทีหนึ่ง ไม่พอนะคะ สั่งมาอีกชุดหนึ่งนะคะเพื่อนๆ ก็มีหลายอย่างค่ะ เขาเสิร์ฟเป็นคู่นะคะ อันนี้เขาจัดการของเขาหมดเลยค่ะ อาหารทะเลเขาสดหมดทุกอย่างเลยค่ะ คุณเขาทานแบบจุกๆแล้วไม่พอสั่งมันฝรั่งทอดมาอีก เราไม่ไหวแล้วค่ะ ก็ได้เวลากลับนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ตรงนี้เป็นทางเดินก่อนถึงบ้านนะคะ เอาภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆค่ะ ฝันดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเย็นวันเสาร์วันนี้นะคะ ไปทานของอร่อยกันค่ะ เป็นร้านใกล้ๆบ้านนะคะ เดินแป๊บเดียวเองค่ะ ชื่อร้าน Gonta นะคะ มีสองร้านค่ะ จริงๆเราอยากไปอีกร้านหนึ่งแต่เต็มค่ะ ก็เลยไปร้านนี้ ไปดื่มด้วยกันเลยค่ะ เมนูของร้านดูง่ายค่ะ มีรูปภาพประกอบง่ายต่อการตัดสินใจนะคะ วันนี้อากาศร้อนอบอ้าวค่ะ ก็สั่งเบียร์เย็นๆมาชนแก้วกันค่ะ เขาแช่มาแบบเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ บางร้านก็ไม่เย็นนะคะ แต่ว่าเย็นในระดับของเราก็คือว่าต้องเย็นเจี๊ยบเลยค่ะ นี่เป็นเมนู signature ของร้านค่ะ เราต้องไม่พลาดนะคะ คิดว่าคนไทยชอบแน่นอนค่ะ วิธีนี้เป็นการเพิ่มคอลลาเจนให้ร่างกาย สาวๆวัย สี่สิบ ปลายๆใกล้ ห้าสิบ นี้คอลลาเจนสำคัญมากๆนะคะ เสิร์ฟมาแบบร้อนๆควันโขมงเลยค่ะ รสชาติดี เมนูนี้คนไทยติดใจแน่นอนค่ะ นี่ถ้าได้น้ำจิ้มแซ่บๆของบ้านเรามานะคะ สุดยอดมากๆเลยค่ะ เขาตุ๋นได้นุ่มแบบละลายในปากนะคะ ไม่ต้องออกแรงเคี้ยวเลยค่ะ แต่ดูจาก texture นะคะ เขาน่าจะเอาไปตุ๋นแล้วก็เอามาย่างก่อนนะคะ ย่างหรือว่าลนไฟประมาณนี้ค่ะ กลิ่นหอมรสชาติถูกปาก เหมาะเป็นกับแกล้มหรือว่าทานเป็นกับข้าวนะคะ แล้วก็สั่งผัดเส้นโซบะมานะคะ ตอนแรกนึกว่าเป็นเส้นโซบะธรรมดาเหมือนที่เคยทานนะคะ แต่ว่าเส้นแบบนี้ต้องอร่อยแน่ๆค่ะ อันนี้คุณเขาสั่งมานะคะ ก็เลยชิมซะหน่อยนะคะ รสชาติโอเคนะคะ เป็นกับแกล้มหรือว่าทานเป็นอาหารจานเดียว คิดว่าเด็กๆก็ชอบค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ ลูกค้าเต็มร้านเลยค่ะ ก็ยืนรอกันประมาณ ห้า นาทีนะคะ แล้วก็สั่งของโปรดที่ชอบนะคะ นานๆเจอทีเป็นปลาหมึกแดดเดียวนะคะ ย่างมากลิ่นหอมโชยมาเลยค่ะ เป็นคนที่ชอบทานปลาหมึกมากนะคะ แต่ว่าชอบทานหนวดหมึกมากกว่าตัวปลาหมึกนะคะ จะว่าไปมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า texture ความอร่อยความชอบน่าจะเป็นขาปลาหมึกมากกว่าค่ะ มีที่ไหนสั่งตลอดเลยค่ะ แต่หมึกแดดเดียวหาทานยากนะคะ หรือว่าเราหาไม่เจอนะคะ อร่อยค่ะ วันนี้เป็นกับแกล้มที่ชอบเมนูหนึ่งค่ะ ร้านเขาเป็นร้านประมาณกึ่งอาหารจีนกึ่งอาหารญี่ปุ่นนะคะ รวมๆกันถือว่าร้านนี้เมนูมีให้เลือกมาก แล้วก็ถูกปากคนไทยนะคะ วันนี้ดื่มพอประมาณค่ะ เพราะว่าพรุ่งนี้มีธุระต้องตื่นแต่เช้าค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ